แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง วันแม่ 12 สิงหาคมเนี้ยมาดามก็มีภาพความน่ารักอ้าวของคือแม่ลูกคนบันเทิงหลากหลายคู่มาฝาก แต่ละคนก็ love กันสุดฤทธิ์จนมาดามน้ำตาแทบร่วงเผาะๆเชียวค่ะ แต่ที่ทำเอามาดามเปลี่ยนจากโหมดซึ้งเป็นโหมดอมยิ้มเนี่ยคงจะเป็นคู่ของคุณแม่ผ่องศรีและสาวโฟที่มาเผยความห่วงให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ
โฟเขาเก่งขึ้นนะก็ไม่ห่วงเหมือนเมื่อก่อน แต่ตอนนี้เป็นห่วงเรื่อง
คู่คู่
อยากให้มีคู่แต่อยากให้มีคู่ที่ดีเพียบพร้อม
โอ้โหใจเย็นใจเย็นพอละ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 เดี๋ยวจะไปไกลเดี๋ยวจะไปไกล
คุณแม่เผยสเปคมาอย่างเนี้ยก็ตรงกับดีกรีของไฮโซนัทณัฐพลที่กำลังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับสาวโฟอยู่นะสิจ๊ะ